จัดการยังไงกับ
แม่
เราเป็นคนดังแล้วเปลี่ยนไปไหมวิธีใช้ชีวิต
แม่
เหมือนเดิมค่ะแค่มีอะไรให้หนูคิดมากขึ้นว่า
แม่
ให้หนูมีส่วนรับผิดชอบสังคมมากขึ้นเวลาทำอะไรก็ต้องคิดถึง
ป้า ป้า ป้า
คิดถึงเด็กๆคิดถึงน้องๆที่ชอบมากขึ้นว่าหนูทำตัวอย่างนี้เขาจะมองยังไงนะอะไรเงี้ย
ยังไง ยังไง
เหมือนแม่ก็บอกว่าแบบถ้าเกิดทำผิดก็ให้ออกมาขอโทษอะไรเงี้ยแบบเป็นการรับผิดชอบสังคมด้วย
เชะ ชี้มึงขวดอะไรน้องเนี่ย ทำอะไร
เขาเป็นคนให้อะไรเฟิร์นหลายๆอย่างให้โอกาสเฟิร์นได้มีงานถ้าเขาชอบเฟิร์นอะไรเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็เจ็บอีกเอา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 มาตบเป็นชุดเลยเอา
ก็คือเอาความ รู้สึกดีเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือของตัวเองว่าเราต้องเป็นคนดี
ไม่เอาไม่ให้เว้ย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ทำอะไรยังไงคะ
ชุบ เนี่ยไอโฟนกูปะเอ้าไอ้เหี้ย
ตอนนี้อ๋อยังไม่มีอะไรทำเลยค่ะละครเพิ่งจบ
ตลกดีอ่ะ ไม่มีอะไรทำ
ไม่ให้เว้ย
อะไร
เป็นชีวิตที่ดีตอนนี้เรียนหนังสืออยู่
ห้ามเข้า
เรียนหนังสือค่ะปีสาม
ชั้น
โอ้ยอย่านะถ้ามันกัดกูตบไปนะ
มศวค่ะ ศิลป์ละครกรรมศาสตร์เอกการแสดงกำกับการแสดง
ความฝันที่ที่นึกไว้อยากจะทำอะไรให้พ่อให้แม่คืออะไรครับ
อยากคือคุณพ่อคุณแม่เหมือนคุณแม่รับราชการค่ะส่วนคุณพ่อเนี่ยทำงานบริษัท
มา เนี่ยอะไรกินหนมเปล่า
แล้วเหมือนเขาอยากบอกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
หนมมาหนมมา
ซึ่งแบบอาจจะเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยแล้วมี
หนมมา
คือเขาทั้งคู่ยังไม่มี
การลงทุน
เฮ้ย
แต่เขาอยากมีหรือไง
แล้วตอนนี้กำลังเหมือนกับ
เฮ้ย เฮ้ย
ไปจองแล้วก็ลงทุน
หนมมา
กำลังเริ่ม
ชี้หนมมาชี้
ใช่
โดยเรา
ส่วนหนึ่งค่ะเขา
กินหนมยังกินหนมยัง
ก็เขาก็ไม่พูดตรงๆเพราะว่าเขาก็ทำงานมาเขาก็มีเงินในส่วนของเขาเหมือนกันแต่ว่ามัน
กินเยเว้ย กินเยด้วยนั่นกินนะ กินเปล่า
หนูว่ามันก็ค่อนข้างสูงอะค่ะก็แบบมันก็ต้องช่วยกันเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ก็กลายเป็นว่าหนูอยากอยากมีงานทุกวันอยากทำงานทุกวันเลยก็เลยแบบช่วยช่วยแบ่งเบา
กินเปล่าอุ้ยเละเละเละ
หนูว่าการทำตามความฝันเป็นอะไรที่
อ่ะกินเองดีกว่าอร่อยด้วย
ที่หนูว่ามันควรจะทำค่ะอย่างเช่นแบบแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ตอนเด็กๆหนูได้ยินแม่พูดตลอดว่า
มา ว่ามา
ชอบหมาไซบีเรียนฮัสกี้มาก เนี่ยชอบมากหมาในฝันที่ชอบเป็นสีอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จะฝังใจมาตลอดว่าแม่ชอบหมาพันธุ์นี้ถ้าวันหนึ่งหนูมีโอกาสอะไรเงี้ยหนูก็เพิ่งไปเมื่อปีที่ผ่านมาก็เพิ่งไป
อย่าเบิ่ง ว่าถอยก่อนขอมือหน่อย ขอข้างนี้ข้างนี้ได้เออ เอามา นอนอีกโอ๊ยโอ๊ยเล็บ
หาให้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อจะเอาจะเอาสองมือเลยเนาะสองมือเนาะ
แล้วแล้วการเข้าถึงเหล่านั้นคุณต้อง ต้องระวังตัวเองหมายถึงว่า ต้องการเป็นแบบต้องระวังการใช้จ่ายอะไรเพื่อจะเก็บเงินไปให้พ่อแม่อะไรอย่างนี้มีอย่างนี้ป่ะ
มาว่ามามา
มีค่ะมีเยอะเลยเพราะบางทีหนูก็แบบมีอะไรที่หนูอยากได้เหมือนวัยรุ่นทั่วไปเหมือน
มามากินเปล่า เอาเอา กินเปล่า
ทุกคนก็ต้องมี
กันค่ะ ใช่แต่ก็
ไหนดูดิขอมือหน่อย
ก็ยังอยากได้อยู่จนตอนเนี้ยแต่ก็แบบไม่ได้ซื้อ
มองนี่มองกล้องมองกล้องขอ
เช่นเช่น
เช่นรถ
มือหน่อย ขอมือขอมือ
หรือกระกระเป๋าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ขอมืออันนี้ด้วยข้างนี้ด้วยอาจารย์เก่งเว้ย
เคยเจอมาเยอะมากเลยที่
เอามาเลยป่ะ
แต่เราจะไม่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นเพราะ
ไม่ซื้อเลยค่ะเพราะว่า
พอพอ